สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเช้าวันศุกร์ครับเช้านี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศตลาดนัดเช้าวันศุกร์ อำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปเลาะเบิ่งบรรยากาศการค้าการขายนำกันครับ ก็บรรยากาศอากาศเย็นๆคือเก่าครับมื้อนี้อุณหภูมิอยู่ที่17องศาครับพี่น้องครับ บักถั่วปีมัดใหญ่ๆ10 บาทบ่ครับมัน มัดละ10 บาทครับพี่น้องครับ ฟังประตูทางเข้า ร้านแม่น้อมครับทางนี้ ร้านแม่นอมเพิ่นมีกบหน้าคือเก่า กบหน้าบักหอยเดือถุงละ100กบถุงละ60กับ120นะครับพี่น้อง กบหน้าตัวใหญ่ๆคือเก่าครับ ถุงละ60 บาทถุงหน่อยใน60 บาทครับพี่น้องครับ ตัวนี้ถุงละ60 บาทประมาณนี้
อันนี้เพิ่นกบตุกวาน
โอ้ลูกค้าเพิ่นหลายคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ โอ้อากาศเย็นๆนะครับพี่น้องมัน เพิ่นได้ปลาหยังแหน่ครับมื้อนี้ มีปลาอีกำปลาอีตูนี่ล่ะพี่น้องปลาโจกแล้วก็ ปลาตองไก่ เพิ่นก็สิมาสายกันครับพู้นของเพิ่นอยู่เทิงรถ เพิ่นเอาลงบ่ทันเบิดเนาะครับ ลูกค้าเพิ่นก็หลายคือเก่า ร้านแม่น้อมเพิ่นจะมาสายแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้องครับนี่ผมก็มาสายคือกันนะครับพี่น้องมื้อนี้ ผมมานี่ตอนนี้7 โมงแล้วครับผมมาฮอด7 โมง มันหนาวครับมื้อเช้านี่ผมลุก สายแหน่จักหน่อย
ยาถ่ายพยาธิเพียงห่อละ10 บาทสรรพคุณสามารถทำให้ร่างกาย
ปิ้งย่างไก่ย่างโดนัท
ฟื้นสุขภาพดีขึ้น ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับลูกหลานของท่านจะร่าเริงแจ่มใสกินข้าวได้ร่างกายสมบูรณ์
ของกินบ้านเฮาครับ บักแตงโมนานี่ก็ถือแล้วครับพี่น้องนี่หน่วยใหญ่ๆลูกละ 20 บาทปะหาเลาะเบิ่งของกินของ
ลองเอาไปใช้กันดูครับ ทานข้าวตอนเย็นแล้วก็กินได้เลยครับหรือจะกินตอนตี 4
ขายบ้านเฮาครับ
ก็ได้ครับ
โอ้กล้วยเพิ่นคืองาม
ฆ่าพยาธิปีละครั้งนะครับ
นะครับโซนทางนี้จะเป็นพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นหา
ไม่กินกันทุกวี่ทุกวัน ปีหนึ่งทำท่าพยาธิมาทีหนึ่งเพื่อสุข
เป็นสินค้าทางบ้านนะครับมาขายทาง หอยจูบหอยขัว
ไหลมาอีกแล้วไหลมาอีกแล้วสดนี่ ไหลมาไหลมาพี่น้องไหลมา
ของบ้านเฮาแล้วครับพี่น้องบักหอยขัว
ประเภทเห็ดประเภท
ถุงละ20 บาทบ่ครับ ถุงละ20 บาทครับพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นนั่งขายจังซี่นะครับ ขายแบบนี้ กล้วยหวีจักบาทครับกล้วย
หวีละ20หวีละ15
เอาให้ผมนะวี เอาหวีหนึ่ง
เจ็บปวดด้วยนี่ กินเบอร์เกอร์แต่เศร้าเศร้า
ผักซี่บักถั่วมัดละ10 บาทได้ครับพี่น้อง
แม่นมาละ10 บาทขายกันเด้อ
พวกผักพวกอันนี้จะ10 บาท
ตักเอาไม่อยู่นี่
เป็นผักพี่น้องบ้านเฮาปลูกเองครับช่วงนี้ครับ
ของบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อของ บ้านเฮาปลูกเอง
ของบ้านเฮาปลูกเองขายเอง
แท่งบุญเดือน
บ่มาแต่เช้าเนาะมันจะมีเบิดซุแนว
แม่นบ่ครับมันหนาวหลายครับแม่ มันก็
ประเภทเจ็บประเภทปวด
ได้แล้วนะครับพี่น้องได้กล้วยเอ้าหวีใหญ่ๆผักมัดละ10 บาทครับผักบ้านเฮา ของกินบ้านเฮาปะ
ครับนี่ขวดนี่ถุงพลาสติก
ของค้าของขายบ้านๆครับทางนี้
เมื่อนี่ตักเอาลมเอาอยู่นี่
หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมีครับ
ตักเอาลม
หอมโลละ40 3โล100
มีแบบต้ม
ประมาณนี้ครับพริกแห้ง
มีแบบดอง
ติดราคาไว้ชัดเจนเนาะครับ
มีแบบลวก
ไปเลาะเบิ่งของขายนำกันครับ
มักสูตรไหนเอาตัวนั้น
บรรยากาศช่วง
สูตรอยู่นี่
เช้าๆก็อากาศเย็นแห้งหลายครับผมมาสายในจังหน่อยนะมื้อนี้ เวลาข้างในคึกคักขนาดเลยครับ บรรยากาศข้างใน ห่านปลาแม่เราก็ยังมาคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ
ว่าจะกินกันอยู่นี่
ปลาแม่น้ำโขงก็สิประมาณนี้แหละ นี่ปลาโจก
มาใส่เอาเด้ออยู่นี่
ปลาอีกำนี่แหละครับแล้วก็มี
หลายขวดน้อยได้น้อย
ฝั่งนี้จะเป็นห่านลาบก้อยซอยจุครับลาบเนื้อ บ่ได้ถามราคาให้นะครับลาบเนื้อครับ ไป เราเบิ่งบรรยากาศการค้าการขายนำกันครับบรรยากาศอากาศเย็นๆมานี่ ฝั่งนี้จะเป็นตลาดสดนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งฝั่งทาง ฝั่งนี้ก็มีบักหอยเดือคือเก่าครับ หอยเดือถุงละ100เขียดนี่น่าจะ50 บาทเนาะครับ50 บาทป่ะครับ เขียด50 บาทคือเก่าเด้อครับพี่น้อง
30แบบหยัง
เขียดทรายเขียดทรายเขียดตะแอครับตัวนี้เขียดตะแอเขียดน้อย ถุงละ50 บาทครับพี่น้อง แอบซื้อกล้วยมาก่อนแล้วครับยกให้เบิ่งบ่ได้นะ ประมาณนี้แหละ50 บาท บรรยากาศของขายครับโซนออกไปนี่จะเป็นพวกปลาทู เป็นผักเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งของป่านำกัน เข้าไปหาเบิ่งของป่าของบ้านนำกันครับ ผักสดๆจากสวนบ้านเฮา ตัวนี้บักหอยอิหยัง หอยเชอรี่ซะบ่แม่เนี่ย บ่แม่นหอย
แบบเฮาหวยเอาในดิน
โอ้มันเข้าง่ายบ่ครับ หอยเชอรี่มันเข้าง่ายเด้อครับพี่น้อง ผมลำนึกว่าแต่บักหอยขี้กระต่ายหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ครับ ร้านลาบก้อยซอยจุร้านเนื้อก็หลายอยู่นะครับพี่น้อง
สิได้หาย กินเบิ่งแต่เช้าเช้า
เลาะไปเบิ่งข้างในนำกันครับ โซนในๆพุ่นนะครับพี่น้องมันจะเป็นของป่าของบ้านเฮาเนาะ
สองแก้วสามแก้วกับจับเอาโลด
เสียงดังแหน่จักหน่อยนะครับจักแม่นเสียงหยังแน่แหละก็ สไตล์ตลาดนั่นล่ะเนาะครับเนาะคึกคัก คือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ ตลาดก็จะประมาณนี้แหละ เอียนครับเอียนเอียนเอียนทั้ง
โอ้ยหลาย
ปลาไหลปูนา กบนาครับท่าน โอ้ผมได้ของหนักมาก่อนแล้วครับ
แบกไปเลยนี่
นั่นน่ะไม่จังแซ่บ
ทางนี้ก็เป็นผักบานผักบาน โอ้เพิ่นกอกปลาทางผมถุงเท่าไหร่ครับปลานี่ปลาดุกหน้าบ่นี่
ปลาดุกหน้าแท้ครับ
เออปลาดุกหน้าเด้อครับพี่น้องถุงละ50 บาท
ปลาดูดสามา
ปลาสูบน้องปลาสูบน้อง พูดอีแม่เรากำลังแพ็กอยู่ในพุ่น
ปลาดูดสาดูดสา
ปลาสูบน้องสูบน้องครับทางนี้ เออหลายตัวอยู่นะแม่เนาะ หลายตัวอยู่เด้อครับพี่น้องมีตัวใหญ่เด้
ว้ายพอดีบอกขนาดนี้
มาไล่ไห้มาไล่ไห้ มุมเก่าไปเด้อครับ
ตัวนี่แม่
อยู่มุมทางนี้คือเก่าเด้อครับแม่เราขายนี่แหละมื้อนี้เพิ่นมีปลาหน้าเด้อมื้อนี้
ปลาสาปลาดูดสาปลาดูดสา
ปลาสูบสาสูบน้องเด้อครับพี่น้องครับทาง
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่
มาได้เบื้องหน้าดิ
บ่ได้เบื้องหน้า
ก็แม่ค้าทางนี้ เป็นตาแพงคักนะครับเป็นตาแพงคักแม่ค้าทางนี้ ของกินก็หลายครับนี่จักมันมกหยังละเนี่ยคน ของกินบ้านเฮาปิ้งไก่ มีหมกเขียดหมกหนูหมกหน่อไม้หมกไก่เอาเห็นแมว ประมาณนี้ครับ อาหารสำเร็จครับท่านนี่ โอ้เสียงดังแห้งหลายครับท่าน ไปยังเข้าไปเบิ่งน้ำกันครับ เสียงก็จักสิเป็นยังไงแล้วครับมื้อนี้ผมใส่ไม้ตัวใหม่ไม้ตัวเก่าพังไปละ บรรยากาศเช้าๆครับ คนคือคักครับใกล้เทศกาลแล้วครับนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ กบหน้าตัวใหญ่ๆมาตัวงามแต่กบเป็นตัวใหญ่เลย
งามงามงาม
หอยจูบ
อยู่ซอยเสียนี่อยู่ มาอยู่มาซอยกันเสียเลย
ถุงเท่าใดครับกบเป็นนี่
ถุงละร้อยถุงละร้อย
ถุงละร้อยนะครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆยังสิเลย
เออถุงละร้อยครับถุงละร้อย
บักหอยเพิ่นขึ้นหอยใหญ่ดิ
หอยหน่วยใหญ่เอาจักโลที่
หอยจูบ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
หอยโล50 บาทครับ
โลละ50 บาทครับพี่น้องครับหอยหน่วยใหญ่ๆปลาดุกหน้าปลาคอหน้าทางนี้ ปลาคอเพิ่นมีตัวงาม โอ้เสียงดังครับนะครับพี่น้องครับ เพิ่นเปิดเพลงเสียงดัง คือคักขนาดครับวันนี้มันใกล้เทศกาลเนาะครับ มอนับถอยหลังเข้าไปหาปีใหม่แล้วครับช่วงนี้
หอยผัดโน้ตเดือดชัว
โอ้หอย
มันเขากัก
มันกำลังสิเขาไงเนาะครับเนาะ บักหอยครับ
งามแต่พี่ได้นี่
ถุงเท่าไหร่ล่ะแม่
20 บาท
20 บาทบ่ครับ
พี่ได้จ้ะ น้ำเส้นเต็ม
20 บาท20 บาทครับพี่น้องครับ หลายอยู่เด้อนะ
หลายเลยเนาะ
หอย
หอยบ้านเฮาหอยพัน มันหนาวหรือบ่ล่ะ
<laughs> หอยบาทแม่ว่าเขาจะจกมาจากขี้ตมไม่ไหมเลย ถุงละ20 บาทครับพี่น้องได้หลายอยู่เด้อ อันนี้เป็นปลาคอ ปลาช่อนนาปลาดุกนา ตัวงามๆครับปลาดุกนา ปลาดุกนาโลเท่าไหร่ครับมัน130 บาทนะครับพี่น้อง130 บาท งามอยู่นะครับพี่น้องมีตัวงามๆเด้อปลาเพิ่น ส่วนนี้จะเป็นเห็ดครับ เห็ดบดเห็ดฟาง อ้าวโทษจ้ะ เห็ดฟางดอกใหญ่ๆ เสียงดังแหน่จังหน่อยนะครับเดี๋ยวเพิ่นเปิดเพลงนะไหม เปิดเพลงแบบดังเลยพอใหญ่เพิ่นม่วนครับ แหนมตุ่มเอื้อยเราก็มาคือเก่านะครับเด้อ
แวะกลับมาพี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับหาสินค้าตัวใดว่าท่านใดบ่ท่านเห็นพี่น้องนะครับนะ
แหนมตุ่มแหนมตุ่มยังมีคือเก่าโอ้เสียงดังหลายครับพี่น้องครับ
ลองแวะเข้ามาถามเรากับร้าน2 นาฬิกา2เครื่องเหล็กพี่น้องบ่ว่าจะเป็นใบตัดเหล็กใบตัดกระเบื้อง นะครับอากาศมันเย็นหลายนะครับพี่น้อง
ผักสะเดางามๆก็ยังมีคือเก่านะครับ
อากาศมันเย็นนะครับ
ผักสะเดาเท่า
ใช่อยากได้ถุงเท้าถุงมือนะครับถุงมือยางกันน้ำถุงมือยางพาราหมู่พี่น้องนะครับ
เสียงดังครับพี่น้องมุมเนี่ย เพิ่นเปิดเสียงดังครับหลาย
แบกเข้ามาเลือกเอาพี่น้องนะครับ
ของกินบ้านเฮาก็หลายนะครับ
กับเลือกกับชมกันไปรู้สึกเป็นเต็นนะครับจะได้เต็นไปกลางนอนนะครับเต็นกลางนอน
โอ้นบ่เหลามาฮอดทางพุ่น
นะครับหรือสิเป็นมุ้งนะครับมุ้งซีโนมุ้งสปริง นะครับปูนอนเปรนอนมุ้งพี่น้องสอบถามกันได้พี่น้องครับร้าน2
บรรยากาศอากาศเย็นๆมาเนี่ยครับ
นาฬิกาประจำอยู่นี่พี่น้องนะครับขอให้บอกขอให้ถามพี่น้องถามเมืองหลดนะครับ
มุมทางนี้แม่นหยังกันเนาะนี่ ปูหน้าปูหน้าครับทางนี้ครับ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ
จากได้สินค้าตัวใดบ่เห็นสินค้าตัวใดพี่น้องถามเอานิดนึงบางชิ้นบางอันกับพับกระติ่งกันอยู่
ตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับ ถุงละ 20 บาทป่ะครับนะ
นะครับ
ถุงละ20 บาทนะครับพี่น้อง
พวกหลอดไฟสายไฟจังสิพี่น้องหลอดประหยัดไฟ
ปูหน้าปูขุดตัวใหญ่ๆครับผม
นะครับหลอดไฟแบบชาร์จได้หลอดไฟไร้รุ่นพี่น้องนะครับเนาะ
เพิ่นกำลังเลือกกำลังหยาดกันอยู่
หรือที่เป็น
ตัวใหญ่ๆครับ
นะครับรีโมทนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับรีโมทของโทรทัศน์ของจานดาวเทียมนะครับมีให้เลือกกันได้หลายรุ่นพี่น้อง
ของขายบ้านเฮากล้วยก็ออกหลายๆนะครับวันนี้กล้วยก็ราคาบ่แพงนะครับ
ผมรีโมทนะ แวะสอบถามกันเบื้องก่อนนะครับ
เป็นผักหน้าผักหน้าครับโซนนะ
บ่เห็นถามหลวงพี่น้องนะครับพวกกุญแจแหวนกุญแจปากกาตูซีตูว่ายจังสิพี่น้องหรือจะเป็นสายพ่วงแบตเตอรี่หรือจะเป็น
ผักบ้านเฮา มัดละ10 บาทนะครับพี่น้อง ถ้าของบ้านเฮาเพิ่นจะมานั่งปูนั่งขายอยู่กับพื้นจังซี่นะครับพี่น้องครับ
กากบาทไขน็อตล้อรถจังสิพี่น้องนะครับเนาะ ตัวใดบ่เห็นถามหลวงพี่น้องนะครับที่
ของบ้านเพิ่นจะเอามาขายแบบนี้เลย
เล็กที่น้อยนะครับขอตอของอ้อของตอกน้ำ
ถ้าเป็นผักมาจากตลาดทางใหญ่นะครับเพิ่นจะเอาขึ้นห้าน
หมุน นะครับมีให้เลือกกันได้หลายลูกพี่น้องนะครับเนาะ
ครับมันจะหลายกว่านี้นำนะครับ
ถามจากหน่อยนะครับแนะนำจากหน่อยพี่น้องครับร้าน2 นาฬิกา2เครื่องเล็กบ่เห็นถามเบิดนะครับเนาะ
บักนัดบักนัดหน่อย โอ้เสียงดังหลายครับ มาทางนี้ก็ดังไปอีกแบบนึง บักพริกงามๆ20 บาทถุงละ30 บาทถุงใหญ่ๆถุงละ20กับถุงบักใหญ่นะครับพี่น้องครับ บักพริกเพิ่นคืองามแท้บุ ปูนาปูนาหอยจูบ
ไม่
หอยจูบกล่องเท่าไหร่ครับนี่20 บาทบ่ ไอ้ผมจะกล่องเนี่ยนะ 20 บาทเอากองนี้ก็ได้นะครับ
หอยพี่อยู่กับยาย
หอยหน่วยงามๆบดอ้วนอยู่เด้อครับเนี่ยคือจังฟ้าละไงมันจุลูอยู่ <laughs> เต็มดีขนาดเด้อครับพี่น้องครับ อ้วนดี20 บาทนะครับเนาะ
ขอบคุณค่ะ ของเท่าไหร่
ปูนาก็ยังมีคือเก่านะครับมุมนั้น ปูนาก็ถุงละ20 บาททุกอย่าง20มุมเนี่ย บักหอยคือกันครับท่านนี้ก็หอยจูบโอ้มีแต่หน่วยอ้วนๆในบักหอยทางนี้ครับ อู้งามงามบักหอยมีแต่หน่วยงาม แต่หน่วยใหญ่ๆ โอ้ยามนี่มันสิเข้าง่ายแล้วมันก็อ้วนนะครับพี่น้องครับเนี่ย หอยฟ้าแดงๆนี่อ้วนดีสิ หอยอันบ้านเฮาครับหอยฟ้าแดงๆมันอ้วนตัวครับพี่น้องบักหอยอันนี้ ครับแม่แล้วหาจกเอาน้ำขอบน้องขอบบ่อมันสิเข้าง่ายครับยาม ของกินบ้านเฮาครับไปรอเบิ่งน้ำกันดีครับ เสียงดังแหน่จักหน่อยอยู่ บ่ฮู้ว่าสัญญาณเสียงสิเป็นจังไดนะครับมื้อนี้เพราะว่า ผมใส่ไมค์ตัวใหม่ครับไมค์ตัวที่เคยใส่พังไปแล้วส่งใส่ใหม่ไปแล้วครับตอน ผักบ้านเฮาก็หลายๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาย่างเข้าซอยนี่ก่อน หลายอย่างโอ้ซ่อนกล้วยครับกล้วยหลายๆครับช่วงนี้ กล้วยหลายกล้วยหลาย เมื่อนี้ได้หยังมาเนี่ยครับมื้อนี้เหลือซ้ำนี่บ่
เออมื้อนี้ได้ปลาโขง
ได้แต่ปลาโขง
คือเก่าพี่น้องกับร้าน2 นาฬิกา2เครื่องเล็กประจำอยู่นี่แหละพี่น้องทุกนัดทุกนัด
ปลาโจกปลาเอิญ ของเพิ่นเบิดล่ะเพิ่นขายดี
มีสินค้าดีๆมาบริการให้กับพี่กับน้องเลือกซื้อกันไปใช้
เอาเลาะเบิ่งทางนี้
บ่ว่าจะเป็นเครื่องเล็ก
ว้าออนซ่อนกบใหญ่เด้
นะครับเครื่องมือสร้าง
กบใหญ่ครับถุงละ100 เด้อครับพี่น้องนี่กบเพิ่น
สร้างปูนสร้างไม้สร้างเหล็กสร้างไฟสร้างตัดผมสร้างเสริมสวยอยากได้เครื่องมือ
นี่ตัวใหญ่ๆบักหอยก็หอยหน่วยใหญ่ๆ
แวะกันเข้ามาเบิ่งก่อนพี่น้องนะครับเนาะผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาโหลดแวะเข้ามาชมเบิ่งก่อน
บักหอย เป็นบักหอยเขื่อนนะครับแบบหน่วยใหญ่นะ
สร้างปูนสร้างไม้สร้างเหล็กสร้างไฟสร้างตัดผมสร้างเสริมสวยอยากได้เครื่องมือ
บักหอยใหญ่ปลาดุกนา ปลาดุกปลาช่อน
แวะเข้ามานะครับ หรือสร้าง
โอ้ปลาคอเพิ่นมีตัวใหญ่ๆงามๆเลยครับพี่น้องครับ
นะครับแบตเตอรี่ก็มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ไล่สายแบตเตอรี่ใส่สาย
ปลาดุกนาบักหอย
นะครับ หรือสิเป็นพวก
บักหอยหยังครับคือหน่วยใหญ่แท้
เครื่องชาร์จของโคมไฟหน้าไฟ
โอ้
หรือจะเป็นหัวชาร์จ
เปลือกบางๆหน่วยใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง
ของโทรศัพท์สายชาร์จโทรศัพท์สายชาร์จ MP3
อ๋อ มันเป็นบักหอย
เรานำสินค้าดีๆมาบริการให้กับพี่กับน้องประจำอยู่นี่แหละพี่น้องทุกนัดทุกนัดนะครับเนาะเข้ามาประจำอยู่นี่นะครับอาจจะเปลี่ยนทางอยากเปลี่ยนสายนาฬิกา
เกษตรเพิ่นว่าเป็นบักหอยพันธุ์เพิ่นนะครับ หน่วยใหญ่ๆ ปลาดุกนาป่ะครับตัวนี้
ใส่สลักตัดสายนาฬิกาทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับอยากเปลี่ยนทานรีโมทของรถยนต์
โลเท่าไหร่ครับปลาดุกนา โลละ 120 ปลาคอตัวใหญ่ๆนี่นะครับ
เขามีทานหลายรุ่นบริการให้กับพี่กับน้องนะครับเนาะ
ปลาคอ 130 นะครับพี่น้องมีตัวใหญ่นะครับนี่ปลาคอเพิ่น
อยากเปลี่ยนทานนาฬิกาอยากเปลี่ยนสายนาฬิกาใส่สลักตัดสายนาฬิกา
ปลาดุกนาปลาคอนาครับท่านนี้ อ่านปลาโขงก็เหลือบ่หลายครับมื้อนี้
เปลี่ยนทางในโหมดของรถยนต์หรือสิเป็นเครื่องใส่อีกหลายๆอย่างพี่น้องนะครับ
นี่เป็นร้านแม่ร่อนร้านแม่ร่อนครับ มีปลารวยปลารวยปลาสวยปลาโจก
แม้กระทั่งเครื่องคิดเลข แม่ค้าแม่ขายอยากได้เครื่องคิดเลขนะครับอยากได้ปากกาเคมีอยากได้สมุดขีดไปใส่
ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ของค้าของขายหลายๆอย่างอยู่ครับ
เครื่องคิดเลขเขาก็รับบริการเปลี่ยนทางที่กันนะครับเนาะ
โอ้เสียงดังครับพี่น้องครับ
แวะเข้ามาเลือกเอานะครับเนาะ
ไปผมพาเลาะไปเบิ่ง
ผู้ใส่เครื่องคิดเลขผู้ผ่านไปผ่านมา
บรรยากาศทางผลครับ
ต้องการสินค้าตัวใดนะครับมันบ่เห็น
ของขายมื้อนี้ก็บ่หลายปานใดครับพี่น้องครับ
นะครับ พี่น้องเด้อถามผู้ขาย
ส่วนมากจะเป็นปลาหน้าล่ะพ่อมามื้อนี้
สมุนไพร
ปลานาปลานาทางนี้มันมันอิหยังเนาะเพิ่น
สมุนไพร
มันเผา
นะครับยาหม่องนะครับ
มันเผามันเผาพ่อเราปลูกเองนะครับเนี่ย
นี่เป็นขวดแก้วก็ได้นะครับเนาะ
บรรยากาศนี่ครับพวก คือคักขนาดแล้วครับวันนี้ซอยนี่แน่นไปเลยผมมาสายบ่ คนหลายๆครับมัน
นอนอยากได้เป อยากได้มุงสปริงนะครับอยากได้อูนอนอยากได้เปอยากได้มุงสปริง
ปลาสลิดปลาสลิด
ล่มนู่นนี่พี่น้องนะครับ
ปลาสลิดบางบ่อ
ขั้นหน่อยลมขั้นใหญ่นะครับลมกันแดดกันฝนได้พร้อมนะครับเนาะ
ส่วนนี้ปลาหยังครับคือตัวขาวๆไหม
สินค้าเฮามีบริการหลายๆตัวหลายๆอย่างนะพี่น้องเนาะ
โอ้มันเป็นปลาทะเล
หรือจะเป็นอุปกรณ์การเรียนของนักเรียนพวกสี
ปลาทรายแดง
พวกสีเป็นสีถูกกันหรือจะเป็นสีใหม่
ทางนี้จะเป็นผักครับผมผักสดๆ
ใส่ดินสอตลับ
กะหล่ำดอกผัก
พี่น้องนะครับเนาะ อุปกรณ์เครื่องใส่หลายๆอย่าง
ของกินของอยากก็หลากหลายนะครับมุมทางนี้ซอยทางนี้จะเป็นพวกอาหารสำเร็จจังซี่เนาะครับเนาะ
ปิดถังกะละมังนะครับ
ของสำเร็จมันก็หลายมุมหลายซอยดอกผมก็ย่างบ่ทั่วปานใดครับ
ปิดเอาไปยาไว้
แต่ละคนผมมาสายในจังหน่อยไปเบิ่งข้างนอกคนครับเพิ่นมีหยังขายข้างนอกมั้ง ได้แต่แนวหนักๆผมก็ได้ มุมทางนอกๆเพิ่นก็จะมีพวก บ่ค่อยมีหยังเด้อครับมีแต่ผักบ้านนี่ล่ะผักกะแยงเป็นมันเป็นหยังไปจังซี่เนาะ มุมทางนั้นก็จะเป็นแตงโมครับ แตงโมติดราคาเรียบร้อยหน่วยใหญ่ๆ20-25 บาท ไป ตลาดมันก็ใหญ่ก็กว้างอยู่นะครับพู้นล่ะ มีพวกร้านเสื้อผ้าหยังก็หลากหลายอยู่ครับ
นะครับ เขามีสินค้าหลายๆตัวให้เลือกพี่น้อง
ของสำเร็จอาหารสำเร็จจะอยู่โซนทางนี้หลายนะครับพี่น้องครับ
เข้ามาประจำอยู่นี่แหละพี่น้องนะครับจุดนัดประจำอยู่นี่แหละพี่น้องนะ
มุมนี้จะเป็นผักบ้านเฮา
จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาจะลองให้พร้อม
มัดละ10 บาท10 บาทครับทางนี้
ให้พร้อมรับประกันอีกพวกวิทยุ
บรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดเช้าๆตลาดนัดเช้าวันศุกร์อำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลครับ
นะครับ หรือจะเป็นตู้ MP3 ลำโพง MP3 นะครับ อยากได้เครื่องชาร์จ
ซอยนี่ก็จะเป็นผัก
ไฟหน้าไฟเครื่องชาร์จของโทรศัพท์หูฟังโทรศัพท์โมนี่พี่น้องนะครับเนาะแวะเข้ามาเลือกเอาพี่น้องมีหลายๆรุ่นให้เลือกนะครับเนาะมีหลายรุ่นหลายแบบให้เลือกหลายราคาให้
ส้มผักเสี้ยนส้มผักบัว
เลือกกันนะครับแวะเข้ามาโลดนะครับพี่น้องเนาะ พวกเครื่องเล็กจริงๆนะครับพวกเครื่องเล็กพวกกุญแจ
มุมพวกขนมหวานจังซี่ก็มีนะครับพี่น้องครับ หลากหลายท่านนี่เป็นเห็ดฟางดอกใหญ่ๆ โอ้เห็ดฟางมันคือดอกงามแท้ โลเท่าใดครับเห็ดฟาง โลละ100 บาทนะครับพี่น้องครับ ดอกบักใหญ่นี่มาใหม่ๆจังซี่เลย มีเห็ดฟางเห็ดนางรมครับท่าน เห็ดนางฟ้านางรม คึกคักอยู่นะครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ สีสันบรรยากาศตลาดนัด เช้าวันศุกร์ครับเช้าวันศุกร์อำเภอโพธิ์ไทร คือว่าคึกคักขนาดหรือผมมาสายก็บ่จักบุ ปกติถ้าผมมาแต่เช้าก็จะบ่ปานใดเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมมาสายแหน่จักหน่อย สินค้าก็หลากหลายครับพี่น้องครับ แต่ว่าสินค้าบ้านๆเฮาก็บ่ปานใดเด้อครับพี่น้องมัน ก็มีอยู่พอมีอยู่ แน่แหนมต้มแหนมต้ม บางหัน
กันแล้วนะคะแหนมยายมอง
แหนมใหญ่มองบ่ครับบางหันผมเห็นอยู่ไสบุคือยังอยู่แถวพุ่นโอ้
แหนมใหญ่มองค่ะ
แหนมเคลื่อนที่นะครับพี่น้องครับแหนมตุ่มเคลื่อนที่นี่
แซ่บอยู่ค่ะพี่แต่ว่าบ่ทันได้เป็นนะคะ
เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะครับเนาะ เฮ็ดใหม่สดใหม่ทุกมื้อนะครับพี่น้องครับเนี่ย ขายเบิดทุกมื้อทุกมื้อเฮ็ดใหม่ทุกมื้อครับแหนมต้มแม่เราแซ่บอยู่ การันตีความแซ่บครับ ใหญ่มองหานำหาเอา <laughs> แหนมเคลื่อนที่ครับแหนมเคลื่อนที่ เดี๋ยวผมไปหารอซื้อกับข้าวก่อนครับ
ขายเท่าใด
ห่านผักครับ โอ้เอียนตัวใหญ่เลยครับ
บ่ ปลาไหลใหญ่ค่ะ
เอียน เอียน เอียนใหญ่ถุงละ200บ่ครับอ๋อถุงละ200 บาทนะครับเพิ่นติด
โลนึง
โลละ200 บาท ครับ
มันจะแพงตัว30 บาท
เอียนใหญ่เอียนใหญ่ ปลาไหลปลาไหลใหญ่ครับถุงละ200โลนึงใช่ไหม
15 ปีไปได้กินมันคอลวก
ของกินของอยากบ้านเฮาครับ
บ่มีหอยก้น ดึงฮอด15คือเป็น
พวกปลาทูพวกอาหารทะเลแบบจังซี่ก็มีอยู่นะครับพี่น้องครับ อาหารสำเร็จของสดๆ มุมอาหารทะเลครับตรงนี้เป็นหอย พวกหอยพวกกุ้งนี่แหละครับ โอ้เสียงดังครับเสียงดังเลยจังหน่อยครับพี่น้องครับ
แพงละขายพวกคุณเรียนตามแบบ พี่จะอยู่นี่
ครับนี่ก็เป็นสีสันบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดเช้าวันศุกร์อำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีครับ